ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่พาราไดซ์พาร์คนะครับ นี่เขาจะมีการจัดงานนะนี่คืองานนะจนถึงวันที่ 7 นะครับ อยู่ ชั้น 1 นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ มีแบบว่า ขนมหมึก นี่มีเค้กนะครับเค้ก59 บาท ร้านหยกสดก็มา เดี๋ยวพาเดินดูเป็นเทศกาลอาหารนะ มีมาหลายวันแล้วล่ะแล้วก็มีจนถึงวันที่7นั่น7 ธันวา น้ำพริกนม นี่เห็นไหมอาหารเหนือ ใครชอบอาหารเหนือก็มาแวะมาทางด้านนี้ได้ ลองมาทางนี้ดู อันนี้เป็นแบบ จอมินิ7 ลูก79 บาท หอยจอปู3 ลูก แฮกึน6 ลูกเผือกทอด7 ชิ้นอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบ ของขาย แล้วแต่ว่าแบบเราอยากได้แบบไหนเนี่ย นะ ของชอบฝั่งด้านนี้จะเป็นปู อ๋อมีน้ำพริกไข่ปูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มีปูอย่างนี้ได้นะ200 300 500ฝั่งด้านหนึ่งก็เป็นแบบเนื้อปู อันนี้เป็นทอดมัน ปลากรายทอดมันกุ้งสดนะฮะนี่เห็นนะ ตอนนี้อาจจะเอื่อยๆนิดนึงนะเพราะว่ายังไม่ได้กินกาแฟสักแก้วเลยวันนี้ <laughs> ก็จะนิ่งๆ ถ้ากินกาแฟแล้วก็จะดีดหน่อยนะก็จะเฮฮาหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไก่นะฮะ ไก่ย่างจิรพันธ์นี่มีแบบว่า เต้าหู้ดำโพธารามอยู่ทางโน้น เห็นไหมมีทอดฟรีนะก้อนละ60 3ก้อน150จะขะสีกันได้นะเต้าหู้ดำอร่อยนะ เขาเป็นของดีโพธารามไงก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนี่ยนี่บรรยากาศนะฮะ นี่ร้านค้าก็ จะอยู่ตรงนี้ คือมารถไฟฟ้าสวนหลวงร.9นะครับออกประตู2นะแล้วก็เดินยาวมาได้เลย นี่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เราพามาเดินเล่น วินี่กุ้ยช่ายตลาดพลู นี่กุ้ยช่ายตลาดพลูเนี่ยเป็นแบบทอดนะอร่อยมากเลยนะแบบทอดก็อร่อยแบบ ที่เป็นแบบว่านี่โมจิปั้นสด <laughs> เห็นไหมไส้เผือกอร่อย ฉันชอบกินไส้เผือก เนี่ย กุ้ยช่ายเนี่ย กุ้ยช่ายตลาดพลูก็จะเป็นแบบไส้เผือกคือชอบกินไส้เผือกเป็นพิเศษ อุ้ยนี่มีอันนี้ด้วยอ่ะ ขนม โอ้ของขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ถึงวันที่ 7 นะครับ ถ้าใครแบบว่ามีเวลาว่างก็ลองแวะมาได้ นี่ก็จะมีนะร้านน้ำส้มนะครับ แล้วก็มีขนมเนี่ยบุษยขนมไทยก็จะมีแบบ ขนมไทยแบบหลากหลาย เนี่ยเขาอยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็ร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ ถ้าใครยังไม่หมดก็เอามาใช้นะ แต่ส่วนมากก็จะเริ่มแล้วละล่อยหลอแล้ว นี่ปลาถุงละ100 บาทนะครับปลาต่างๆโอ้แบบเยอะแยะเลยอะ คนละครึ่ง plus เข้าร่วมโครงการหมดเลย แต่นี้ก็เป็นแบบธัญพืชขนมตุ๊บตับนะครับห่อละ40เนี่ยนมตุ๊บตับห่อละ40ทุเรียนกวนอันละ120หรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนทอดอุ้ยห่อใหญ่ๆน่าจะ1วัน1วันหมด <laughs> ทุเรียนกวนก็ละ250นี่คือไม่ต้องแบบลงใต้เลยนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็สามารถที่จะแบบกินทุเรียนกวนได้ก็ละ250 บาทเท่านั้นนะครับ อ้าวโอ้โหร้านค้าเขาเยอะอยู่นะ มาดูรังนกอาริยานะครับรังนกพรีเมียมจากปากพนังนะกรัมละ100 บาทนะครับโอ้ยน้ำตาลสดพันล้านนะฮะ น้ำตาลสดพันล้านเดี๋ยวลองดู ร้าน ปังจีนะฮะ เปาจีไม่ใช่ปังจีเปาจีนะฮะ ร้านของกินแบบเยอะแยะหลายอย่าง เดี๋ยวลองเดินกันต่อเนื่องนะครับเราก็จะรีบเดินนิดนึงเพราะว่าเรากำลังหากาแฟนะฮะตอนนี้นะฮะเราต้องเติมคาเฟอีนเข้าเลือดซะหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่ fresh มันไม่ดีดเลยวันนี้ แคบหมูล้านนา น่ากินมากแคบหมูล้านนาเป็นแบบว่าเป็นหนังเป็นเนี่ยมีแบบ ไส้อั่วเนี่ยนะ ทางนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อ ไม่เปรี้ยวมีแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะครับ ตอนนี้อุ้ย ข้าวเกลียบ คนเยอะเชียวนิยมไทย นี่ ข้าวเกลียบ ประมาณนี้นะฮะ เห็นปะ ไปเดี๋ยวเดินไปทางนี้เดินไปทางนี้ กุ้งดองนะครับ โอ้ แซลมอนยำอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเยอะแยะเลยทุกคนนี่150 100 150อย่างเงี้ยนะ นี่คือบรรยากาศภายในงานนะนี่มีปูมาแกะด้วยครึ่งโล300 บาทนะครับ1 กิโล500 บาทนะครับ อันนี้บรรยากาศในงาน มาดูฝั่งด้านนี้ข้าวแปรรูปจากแม่จำเนียนโอ้วิโดนัทนมสด ทองม้วนกะทินะฮะ โดนัทนมสดทองม้วนกะทิเอาเนี่ยไปนั่งกินกรุบๆนี่อร่อยเลยนะทุกคนหรือว่าจะมีอันนี้ด้วยชิมฟรี นะนี่แบบว่าขนมนมเนยเอาเพลงก็ดังมากเลยตอนนี้นะฮะ ข้าวซอยไก่ก็มีนะทุกคนนี่ข้าวซอยไก่ฝั่งด้านนี้อู้ยซุปตาพาเพลิน พามาทางด้านนี้เนี่ยเห็นไหมมีทุเรียนกรอบนะครับหรือว่าแบบมีของกินเยอะอันนี้ก็ บรรยากาศแบบภายในงานนะ นี่แบบอุ้ยมีแบบว่าน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งอะไรต่างๆนานา99 บาท มีน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยในนี้เขามีแบบเมนูอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราแบบว่ารีบเดินหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> จะได้ไปนั่ง เห็นไหมมีหมูสวรรค์คือเรามาไกลมากเพราะว่าเรามาจากแบบทางห้วยขวางใช่ปะเรามาที่นี่คือนั่งรถไฟฟ้ามานานมาก อุ้ยนี่ แฮส อุ้ยลูกละ40นู่น อันนั้นคือมะเขือเทศมะเขือเทศอร่อยนะเอาไปแช่เย็นมันต้องเป็นแช่แบบเย็นๆน่ะแล้วก็แบบนั่งกินมัน feel เป็นผลไม้เลยนะมันเหมือนแบบ ขนมผลไม้อะไรต่างๆและนี้ไส้กรอกแม่ไก่นะฮะนี่ไส้กรอกแม่ไก่ขนมเบื้องนะครับขนมอะไรต่างๆเยอะแยะนะ อันนี้จะเป็นแบบว่าแบรนด์ส่วนมากก็จะมีแบรนด์ของดาราแล้วก็แบรนด์ของแบบคนมีชื่อเสียงเนาะขนมเบื้องไทยแบบใส่ไข่ อุ้ยนี่ขนมเบื้องแบบใส่ไข่มีเปี๊ยะฟินๆมาด้วยนะทุกคน เนี่ยโอ้ยของกินเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ของ คนละครึ่งพัดนะฮะ รวมว้ายด้านนี้ของหวานชีสเค้ก59 บาท โอ้ ชิ้นละ59 บาทเท่านั้นเดี๋ยวลองเดินดูด้านอื่นด้านนี้ก็มีนี่ ของทอดข้าวนะครับครัวป้าวิไลนะฮะก็จะมีพับข้าวมาขาย เฮ้ยวุ้นกะทิ60น่ารักจังเลยเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ หรือว่าจะมีแบบวุ้นกะทิขนมมีเขียงอันนี้เป็นแบบของใช้ทั่วไปแล้วนะ เห็นนะ มีแบบของใช้ของสอยอยู่กล้วยนะครับ กะลอจี้ อ๋อเนี่ย นี่ โอ้ของกินจ้ะ นี่มีเฉาก๊วยนิ่มนะครับแล้วก็น้ำสามสหายเนี่ยฝั่งด้านนู้นก็มีเดี๋ยวลองแบบเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะครับ ไหน โอ้ ของกินนะ นี่ เนี่ยบรรยากาศงานนะฮะเขาก็จะมีแบบว่าขายของแบบเยอะ เยอะแยะเลย แล้วแต่เราอยากได้อะไรเนี่ย คนไม่เยอะด้วยทุกคนเดินสบายมาก โอ้อันนี้ค่ะของกินเบอร์เกอร์ มาทางนี้สิ ขนมจีนนะครับ ว้า ขนมจีนขนมจีน อันนี้ก็ครัวแม่วิไลเหมือนเดิมอันนี้เป็นพวกสมุนไพร นะครับ ไหน อันนี้แบบ ร้านค้าทั่วไป อ๋อด้านหลัง มีแบบยามียานวดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่ ประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนคือถ้าใครแบบว่ามีเวลามาที่พาราไดซ์พาร์คเนี่ยลองแวะมาได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะมีแบบของขายนี่เห็นไหม ของขายแบบเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองเดินแบบเข้าไปหาน้ำดื่ม เผื่อว่ามันจะมีอะไรเผื่อว่าเราจะดีด ตอนนี้คือแบบ เหมือน ยังไม่คึกนะทุกคน ถ้าใครดูคลิป <laughs> แล้วเหนื่อยๆหรือพูดผิดบ้างต้องขออภัยนะ เพราะว่าอาจจะ ยังอึนอยู่ โอ้อึนบ่ายสองนะยังอึน นี่ ของกินแบบเยอะมากเลยอ่ะ พาเดินดู ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีถึงวันที่ 7 นะครับ ของพาราไดซ์พาร์คนะครับนี่ มาจากตรงนี้ได้เลยนี่ ใครมาก็คือขึ้นมาได้เลย หรือว่าถ้าใครมารถไฟฟ้า ของสายสีเหลืองก็ออกประตู 2 แล้วก็เดินลัดมาที่พาราไดซ์พาร์คนะครับ ตอนนี้แวะมากินกาแฟนะครับทุกคนมาดื่มกาแฟก็จะดื่มเป็นอเมริกาโน่ส้มสดนะครับ อยู่ที่ร้าน อันนี้ก็จะแบบอยู่ตรงบริเวณศูนย์อาหารนะฮะนี่น่ารักน่ารักเนี่ยมานั่งเล่นมานั่งนี่นั่งที่แบบเอน <laughs> อยู่ที่พาราไดซ์พาร์คนะครับ